ทรี Digital จายาซอฟวิชั่น จอยเทเลคอมจากประเทศเกาหลีใต้ เอ็น ซี True วันเน็ต ออนนุชยี่สิบ Neolution Technology Corporation Salusi Symbonize Solution Waylove Thai Virus Studio Winner Online และ DigiCraft โดยประตูทางเข้าสู่ Thailand Game Show ในส่วนของ Plenary Hall จะเปิดทันทีหลังจากสิ้นสุดพิธีเปิดงานอย่างห้องบอลลูน พิธีเปิดงาน Thailand Game Show สองพันสิบเอ็ด มหกรรมเด็กเล่นเกมครั้งที่ ห้ากำลังจะเริ่มต้นขึ้นณห้องบอลลูนในเวลา สิบนาฬิกาตรงคุณจะได้พบกับติ๊กชีโร่ฟักกริ้งฮีโร่และทีมฮาร์ดคอร์ฝ่ายการตลาดบริษัทโรงงานแม่รวยจำกัด และท่านผู้มีเกียรติจาก ที พี Link เอ อาร์ ซี MyCombar G-View Neolution สาม บี บี Mall Money Online ทีมสั้นและ i f o x Air Card รวมไปถึงผู้บริหารจากค่ายเกมทุกค่ายที่อยู่ในงาน Thailand Game Show เอ เอ Soft Corporation เด็กชายเก่งวันๆเอาแต่เรียนแต่เรียนไม่รู้เรื่องสักทีแค่เนี้ยก็ power up นี่ก็เปียหนุ่มออฟฟิศแต่ดันคิดงานไม่ออก แค่เนี้ยก็ power up ลุงเหลิมเหนื่อยหน่ายชีวิตเหลือเกินแค่เนี้ยก็ power up ใครๆก็ power up ได้มาปลุกพลังในตัวคุณด้วยเกมสิครับ
ผมไม่ค่อยเชื่อโฆษณาอะไรง่ายๆหรอกนะครับ อะไรกันเล่นเกมแล้ว power เกมมันมีแต่จะทำให้เสียเวลาทำมาหากินอะไรวะอืมแต่โบราณท่านว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำ งั้นผมจะลองเล่นคีเมกดูสักหน่อยนะ อะไรกันเล่นเกมแล้ว power up นี่ไม่ค่อยจะเชื่ออะไรง่ายๆหรอกนะจ๊ะ โอ้โห ว้าว โลกใหม่ที่หนิงไม่เคยไปมาก่อน <coughs> สวัสดีครับ ผมอวตารหนิงนิรุตสิริจันยาขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงาน Thailand Game Show สองพันสิบเอ็ด ภายใต้แนวคิด Power ก้าวไปอีกขั้นมันขึ้นทุกปีที่
จัดงานอีกครั้งขอบคุณสปอนเซอร์เมหลักทั้งสามท่านด้วยที่ทำให้เกิดสีสันดีๆที่เราตอบโจทย์ได้มากกว่าการรวบรวมนักเล่นเกมและค่ายเกมมาอยู่ในงาน เรามีการพัฒนาส่งเสริมเรื่องการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เกิดขึ้นโดย Welcome Mobile เรายังมีมิติและมุมมองอื่นๆที่เชิดชูนักเล่นเกมเก่งๆมายืนอยู่บนเวทีที่อลังการแบบนี้ เรายังมีรูปแบบของการส่งเสริมเกมไทย ซึ่งแน่นอนว่าผมภูมิใจจริงๆครับ ที่ได้เห็นบูธเกมไทยใหญ่ๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามการเติบโตของ Thailand Game Show
ตลอดระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมาคอมเกมเมอร์ทีมเตรียมข้อมูลและข่าวสารเพื่อจะนำเสนอ แก่สายตาสาธารณชนและบรรดาประชาชนเกมเมอร์ ก็ปรากฏว่า แม้กระทั่งตัวเราเองยังเกิดความสับสน เพราะว่าข้อมูลต่างๆที่จะต้องนำเสนอเนี่ยมีความมากมากมายระเบียบการต่างๆ แม้กระทั่งทีม พี อาร์ รับข้อมูลไปว่าในแต่ละวันจะมีอีเวนต์อะไรบ้างเหนื่อยครับนั้นปีนี้เราก็เลยออกหนังสือ จาก การรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเป็นเล่มพิเศษออกมา หลายๆท่านคงเห็นแล้ว แล้วมีบางส่วนที่แจกอยู่ที่หน้างานด้วย ก็ขอรับได้ที่แผนกประชาสัมพันธ์นะครับ
ถึงเวลาที่ทุกท่านจะได้พบกับประธานพิธีเปิดงาน Thailand Game Show สองพันสิบเอ็ด ซึ่งนอกจากท่านจะให้เกียรติ Show No Limit และ Com Gamer เป็นอย่างสูงแล้ว ท่านยังจะมีข่าวใหญ่และใหม่มากมาประกาศในวันนี้ด้วย ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณสุรพล เสวตเสนี
เข้าไปอยู่ในโลกที่เป็นโลกของโลกาภิวัตน์นะครับ เกมเป็นเรื่องที่ไม่มีขีดจำกัด ไม่แบ่งประเทศ ไม่แบ่งเขต ไม่แบ่งศาสนาอะไรทั้งสิ้นนะครับ สามารถที่จะเข้าถึงคนได้อย่างกว้างขวาง สำหรับในการ ในส่วนของผู้ประกอบการนะครับอันนี้ผมก็อยากจะขอชื่นชมว่าอุตสาหกรรมเกมในประเทศไทยณขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็มีการพัฒนาไปในระดับที่เป็นสากลมากยิ่งขึ้นนะครับ ผู้ประกอบการของเราซึ่งมีทั้งความคิดสร้างสรรค์มีความรู้ในเชิงของการพัฒนาเนี่ยขณะนี้ก็เข้าไปยืนอยู่บนเวทีโลกแล้ว ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ ที่งานนี้เนี่ยได้เป็นเวทีสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นเวทีที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกปี
อันนี้อันนี้ อ่ามาเลยมาเลยพี่ติครับเคยเล่นยังฮะ
ยังครับ
Microsoft Kinect ที่ใหม่มากนะฮะ นะสแกนก่อนฮะนี่ถ่ายจากหน้าเรามานี่อ่ายืนให้ตรงจุดครับพี่ติ พี่ติฮะเถิบนิดนึง อ่า เฮ้ยพี่ติเถิบซ้ายหน่อยเถิบซ้ายหน่อยอ่านิดนึงอ่าโอเคเอามาเดี๋ยวตัวไอคอนมาเลยต้องปัดให้ได้นะฮะเพราะนี่มันเป็น Human Interface เราต้องปัดให้ออกอ่า อ่าเตรียมตัวนะพี่เตรียมตัวนะไปเลย อ้าวบอสมาบอสมา ไอ้บอสหน้าคุ้นมาก พี่ดูดูบอสของผมดูบอสของผมโอ้ย อะไรเนี่ย ผมชอบบอสมากเลยครับ นี่มันติ๊กซีโร่นี่ เฮ้ยช่วยติ๊กติ๊กช่วยหน่อยโอ้เฮ้ย เฮ้ย ยูอะไรเนี่ย เราเป็นอะไรครับ
ครับ
ใครกับเกมคน ยิ่งชนมีชนะมีแพ้ คนเกมไม่ แพ้ โอ้โอ้โอ้ ขยับ สมอง ตา คือ มองจริง ยิ่งแบบนี้ ด้วยแทงหันษา เป็นอาวุธ ใช้ทักษะ ไม่ โอ้โอ้โอ้ดูอาเธอเป็น สมอง ตา คือ มองไม่จริง ยิ่งแบบจริง โอ้โอ้โอ้ดูอาเธอเป็น ทุกคนมีสิทธิ์จะลุ้นทุกคนมีสิทธิ์จะฝันทุกคนมีสิทธิ์จะมัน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 แชร์ทุกคนมีสิทธิ์จะแชร์แล้วก็ดูเจ็บที่ว่าทุกคนสันนิษฐานกัน
ทุกคนมีสิทธิ์จะฝันทุกคนมีสิทธิ์จะ แชร์ทุกคนมีสิทธิ์จะแชร์
ทุกคน
ขอเชิญศิลปินผู้สร้างสีสันในงาน Thailand Game Show 2011 คุณมนัสวิน นันทเสน ประกาศอย่างนี้ไม่มีใครรู้จักหรอกต้องเรียก คุณติ๊กชีโร่ คุณฟักเรื่องฮีโร่ นัตตี้ Parn Kung นัตต่อย